ความคืบหน้าล่าสุด ลุงพลและลูกน้องรุมทำร้ายยูทูบเบอร์ขณะเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาค จากกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลถูกศาลจังหวัดมุกดาหารพิพากษาคดีตัดไม้ในเขตป่าสงวนสั่งจำคุก ลุงพลจำคุก 2 ปี 3 เดือน รอลงอาญา 2 ปี และสั่งรื้อถอนพญานาคภายใน 30 วัน เมื่อ 21 เมษายนที่ผ่านมา โดยหลังจากมีคำตัดสินลุงพลได้วางแผนที่จะเคลื่อนย้ายพญานาคไปไว้ที่บริเวณ บ้านวังเยี่ยม ตำบลหนองแหวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ซึ่งจุดที่ตั้งพญานาค ห่างจากบ้านพ่อแม่ของลุงพล 20 กิโลเมตร ที่ดิน 16 ไร่ ลุงพลและ FC ร่วมเงินกันซื้อ โดยวางแผนจะตั้งองค์ปู่และสร้างบ้านบรรดายูทูบเบอร์ ที่ติดตามชีวิตลุงพลในบริเวณดังกล่าวด้วย และล่าสุด 12 มิถุนายน 2565 ระหว่างการเคลื่อนย้ายส่วนที่เหลือของพญานาค ปู่ปริจิตร นาคราช ไปที่บ้านวังเยี่ยม ลุงพลและลูกน้องได้รุมทำร้ายยูทูบเบอร์ที่ร่วมก่อติดการเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายด้วย ทนายเกิดผลแก้วเกิดโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า จำเลยคนดังแห่งบ้านกกอก คดีน้องชมพู่ และลูกน้องรุมทำร้ายยูทูบเบอร์ที่ไปเกาะติดการเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาคตามคำสั่งของศาลมุกดาหาร คดีน้องชมพู่ หนุ่มกรรชัยแจงปมเส้นผม น้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ จนทราบได้ เผย หลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดในเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา 3 ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องของเส้นผมในรถของลุงพลว่าเจอผม น้องชมพู่ เป็นเรื่องปกตินั้นหนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพลเขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอนว่า ผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้พิสูจน์ว่า วัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา36เส้น1หรือ2ในนั้นอยู่ในรถของลุงพลคือ1ในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีก3เส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากก็ไปตรวจด้วยวิธี ไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่าฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลน่ะก็มีโอกาส สู้ได้เพราะศาลยังไม่ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทางตำรวจก็ยังทำงานหนักทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้ต่อไป เตรียมไว้หมดแล้ว แต่มุมหนึ่งถ้าวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้วถ้าคิดส่วนตัว ถ้าตำรวจจะจับแพะ 3-4 เดือนก็คงจับไปแล้วแต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจ ทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาดอายตำรวจคงไม่ยอม คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางพบกับ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือฉายามือปราบหูดำกล่าวว่าเรื่องรถแบ็คโฮของเล่นถือว่าเป็นวัตถุพยานในที่เกิดเหตุแต่ต้องวิเคราะห์ว่ารถคันนี้ไปเจอในวันตรวจสถานที่เกิดเหตุแสดงว่าในวันที่คนร้ายก่อเหตุน้องชมพู่อาจจะนำของเล่นติดตัวไปแล้วหลังจากน้องเสียชีวิตของเล่นจึงตกอยู่ภายในที่เกิดเหตุดังนั้นจึงเอารถมาเป็นวัตถุพยานเพื่อหาตัวคนร้ายได้ที่สำคัญอาจจะพิสูจน์ลายนิ้วมือบนของเล่นได้ แต่ตำรวจไปเจอรถของเล่นวันหลัง ประเด็นจึงเปลี่ยนไปแล้วว่ามีคนอื่นหรือคนร้ายมาสร้างสถานการณ์หรือไม่ เนื่องจากมีพยานบอกว่าหลังจากน้องชมพู่หายไปมีคนเจอของเล่นชิ้นนี้อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ทำให้มีประเด็นสงสัยเพิ่มมากขึ้นถ้าของเล่นไปเจอหลังเจอศพ ต้องสงสัยคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวน้องชมพู่คนต่างพื้นที่จะเอาไปทำไม ต้องเป็นคนที่คุ้นชินหรือกลุ่มคนที่ใกล้บ้านชมพู่มากที่สุด เรื่องจุดที่ของเล่นตก300 เมตรห่างจากศพ หาก ตกระหว่างทางเป็นไปได้ที่เอาตัวน้องไปแล้วของตก ถ้าจุดที่ของเล่นตกเลยจากศพไป300 เมตร เป็นไปได้ว่าคนร้ายเจาะจงเอาของเล่นไปทิ้งอำพรางตรงนี้สามารถเอามาเป็น หลักฐานบ่งชี้คนร้ายได้ ประเด็นเรื่องที่แม่บอกว่าน้องใส่กางเกงวอร์มแต่ตอนไปเจอศพน้องใส่กางเกงขาสั้นสีแดง ส่วนนี้ก็เป็นพิรุธเด็ก3 ขวบคงใส่เสื้อผ้าเองยาก ต้องเป็นพ่อแม่ พี่น้อง ปู่ย่าตายาย หรือญาติเป็นคนใส่ให้ ถ้าพ่อแม่คนใส่ชุดให้น่ะ ทำไมจะจำไม่ได้ วันนั้นลูกนุ่งกางเกงสีอะไร ใส่เสื้อสีอะไร ยิ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วด้วยน่ะ ส่วนใหญ่จะมีเสื้อผ้ากันไม่กี่ชุด พ่อแม่จำไม่ได้ ได้อย่างไร จึงเป็นข้อพิรุธให้ตำรวจตรวจสอบและตั้งข้อสงสัยพ่อกับแม่ สำหรับการเคลื่อนย้ายศพมองว่าวันเดียวเอาศพขึ้นไปบนเขาได้อยู่แล้ว หากน้องเสียชีวิตด้านล่างเขาอาจจะมีหลายคน ก็ได้ช่วยกันเอาศพขึ้นไปบนเขา ด้วยแรงจูงใจในการก่อเหตุต้องดูว่าตำรวจ ตั้งไว้กี่ประเด็นความเห็นส่วนตัวเรื่องพบศพเด็กโดนแก้ผ้าก็ต้องคิดถึงการล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนกระทำชำเราโดยก่อนเกิดเหตุไม่เห็นใครเป็นผู้ก่อเหตุ พยานวัตถุก็หายาก DNA ก็แทบจะไม่มี เรื่องการแก้แค้นแล้วมาลงที่น้องชมพู่นั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นได้คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้ชี้เป้าชมพู่หายไม่ใช่ 11 พฤษภาคมคนค้นฉะไม่มีทาง พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลตั้งสมมติฐานว่าน้องชมพู่อาจจะเสียชีวิตวันที่ 10 พฤษภาคม 63 แต่เป็นช่วงเย็นก่อนกินข้าวเพราะผลการชันสูตรบอกว่าท้องว่างไม่มีอาหารในท้องหลังจากนั้นน้องถูกอุ้มจัดฉากอำพราง ศพเป็นไปได้ว่าคนร้ายกลุ่มนี้จะนำศพไปซ่อนไว้บนภูเหล็กไฟ อาจจะเอาไปซ่อนภายในถ้ำซึ่งมีความเย็น เมื่อวันที่ไปเจอศพวันที่ 14 พฤษภาคม 63 ศพจึงไม่เน่า ถ้าเด็กเดินหลงทางขึ้นเขาชาวบ้านที่ไปทำไร่ทำนาต้องเห็น และ เด็กต้องร้องตะโกน แน่นอน ส่วนเรื่องที่มีพยานเห็นน้องชมพู่ช่วงเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ความเห็นส่วนตัวมองว่าพยานอาจจะสับสนก็เป็นได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคยมีพยานที่จำสับสนแบบนี้มาแล้วหลายคดีรวมทั้งน้องสดิ้งก็ยังบอกว่า วันที่ น้องหายไม่ได้นอนหลับรวมทั้งบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณแผ่นหลังและข้อเท้าที่แพทย์ชันสูตรบอกว่า อาจเป็นรอยกิ่งไม้แต่คนสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการถูกทำร้ายเฆี่ยนตี และอาจช็อกตายได้ส่วนแผลที่เป็นรูที่ก้นไม่น่าจะเป็นแผลจากการกดทับ แต่เป็นแผลที่คนร้าย ทำร้าย โดยเด็กอายุเพียง3 ขวบ หากโดนทำร้ายจริงตามที่คาดไว้น่าจะช็อกตายได้ อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าน้องชมพู่วัย3 ขวบไม่มีทางเดินขึ้นเขาไปได้อย่างแน่นอน เพราะเด็กหลงทางอาจจะตะโกนร้อง เนื่องจากตน เดินออกกำลังกาย ตีนเขาทุกเช้าวันละ2 ชั่วโมงยังเหนื่อย จึงคิดว่าน้องชมพู่ เดินขึ้นไปบนเขาเองน่ะไม่ได้อย่างแน่นอน ตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลย